การสูบบุหรี่และก็ดื่มแอลกอฮอล์การรับประทานอาหารปิ้งย่าง หมักดอง ไขมันสูงครับ การไม่ออกกำลังกาย ขาดการพักผ่อน มลพิษฝุ่นควัน และก็สารต่างๆ ที่ก่อมะเร็งในสิ่งแวดล้อม ความเครียดสะสม สิ่งเหล่านี้ครับมีโอกาสทำให้เราเป็นโรคมะเร็งได้ ผมเชื่อว่าทุกท่านอาจจะทราบกันดีนะครับว่าโรคมะเร็งเนี่ยนับว่าเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนไทยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยครับ และในแต่ละปีนั้นมีผู้คนที่ล้มป่วยหรือว่าเสียชีวิตจากการป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ยเป็นจำนวนมาก แต่สิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้ไปกว่าโรคมะเร็งเลย นั่นก็คือว่าเมื่อคุณป่วยหรือว่าเป็นโรคมะเร็งแล้วนะครับค่ารักษาพยาบาลโคตรจะบานปลายและก็มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงอย่างมหันต์เลยครับ ในประเทศไทยครับค่ารักษาโรคมะเร็งเกิน 1 ล้านต่อคนต่อเคสครับและบางรายอาจจะมีสูงถึง 2 ไปจนถึง 3 ล้านบาทตลอดการรักษาเลยก็ได้ และสิ่งที่เราควรจะทราบต่อเพิ่มเติมก็คือว่าโรคมะเร็งครับเป็นหนึ่งในโรคที่สามารถติดต่อทางพันธุกรรมได้ วันนี้เราลองหันมามองดูนะครับว่าในเครือญาติของเราปู่ย่าตายายพ่อแม่นะครับหรือว่ามีใครบ้างที่เคยมีประวัติการป่วยเป็นโรคมะเร็งครับเพราะฉะนั้นแล้วโรคนี้อาจจะมาจากพันธุกรรมด้วยก็ได้ หรือบางทีครับอาจจะมาจากพฤติกรรมเสี่ยงต่อการใช้ชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นการสูบบุหรี่หรือว่าดื่มแอลกอฮอล์ครับการรับประทานอาหารปิ้งย่างหมักดองหรือว่าอาหารที่มีไขมันสูง การที่เราไม่ออกกำลังกายครับหรือว่าขาดการพักผ่อนที่เพียงพอนะครับในเรื่องของสภาพมลพิษต่างๆ ฝุ่นควันที่เราอาจจะประสบพบเจอกันอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองเต็มถนนเลยนะฮะและก็ความเครียดสะสมก็จะเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคมะเร็งได้เช่นกันครับ ถ้าเกิดเราจะพูดกันง่ายๆนะครับก็คือว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันเสี่ยงเหลือเกินนะครับมันลายล้อมไปด้วยปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้ทั้งนั้นเลย แต่ถ้าวันหนึ่งนะครับเราใช้หลักคำว่าไปตายเอาดาบหน้านะฮะ เราอย่าลืมนะครับว่าค่ารักษาพยาบาลในปัจจุบันนี้หรือในอนาคต ผมเชื่อว่ามันก็คงไม่ต่างอะไรจากการสร้างบ้านนะครับ พอเราสร้างบ้านเนี่ยโอ้โหบานปลายเลยใช่ไหมตั้งงบไว้เท่านี้ สุดท้ายไม่จบเท่างบที่เราตั้งไว้ เพราะฉะนั้นการรักษาพยาบาลเองก็เช่นเดียวกันนะครับ การรักษาเนี่ยมันไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเราจะหายเมื่อไหร่ หรือว่าจะมียาชนิดไหนเป็นพิเศษไหมที่จะมาเป็นยาแบบชนิดหวังผลหายฉับพลันเลยอะไรแบบนี้ บริษัทประกันนะครับเขา cover ค่ารักษาส่วนนั้นให้กับเราอย่างแน่นอนนะครับ อย่ารอให้หมอมาบอกว่าคุณป่วยแล้วนะเราถึงจะมาตระหนักได้ทีหลังนะครับ แล้วก็วิ่งหาซื้อประกันสุขภาพ ซึ่งในตอนนั้นเราอาจจะไม่สามารถซื้อได้แล้ว เนื่องจากติดเงื่อนไขนะครับ คุณป่วยมีโรคประจำตัวครับ ถ้าคุณครับอยากวางแผนเริ่มต้นประกันสุขภาพให้กับตัวเราเองติดต่อเอ็มมาได้ครับ contact อยู่หน้าโปรไฟล์